สวัสดีค่ะ นกค่ะ นกชวนมาเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่หลังบ้านนะคะ อาหารที่นกใช้เลี้ยงไก่จะเป็นอาหารยี่ห้อซันฟีดนะคะ โปรตีน สิบแปด เป็นอาหารไก่ไข่ระยะไข่ถึงปลดระวางค่ะ ขนาดบรรจุคือหนึ่งกระสอบ สามสิบ กิโลนะคะ ชนิดเม็ดค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้เหรอคะ ถ้าใช้แล้วไข่จะแดงค่ะ เปลือกไข่สีสวย ไข่ขาวจะเป็นวุ้นนะคะ แล้วก็ใบไข่จะฟองโต รูปทรงไข่สีสวย และที่สำคัญขี้ไก่แห้งด้วยค่ะ ไม่เป็นน้ำ ถ้าใช้อย่างต่อเนื่องจะเห็นผล สามารถสั่งซื้อทาง inbox ได้นะคะ หรือว่าทักเพจนกมาได้ค่ะ จำหน่ายทั้งปลีกและส่งค่ะ และนกก็ยินดีให้คำปรึกษาสำหรับมือใหม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ วันนี้บ๊ายบายค่ะ